ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
โอนไปไม่ได้
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว จะขับรถไปเอา
จริงนะ
มาแล้ว
ไปดูเรื่องราวประหลาดที่บ้านโคกจราบนะครับที่ตำบลตาเบาอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับเมื่อมีหนุ่มวัย 18 คนหนึ่งครับคุณผู้ชมครับชื่อว่านายมาร์คภัทรพลบ่อบัวทองเสียชีวิตจากอุบัติเหตุขณะกำลังขี่รถกลับบ้านไปชนเสาป้ายบอกทางข้างทางเนี่ยแหละครับตอนแรกผู้เป็นแม่ก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าเป็นอุบัติเหตุธรรมดาแต่มีญาติคนหนึ่งครับมีอาการเหมือนผีเข้า แล้วก็บอกว่าฉันคือมาร์คมาร์คมาเข้าสิงฉันแล้วก็บอกว่าถูกทำร้ายถูกคนขี่รถไล่ตามทำให้รถเสียหลักชนป้ายริมถนนเสียชีวิตครับ
มันตามโอนมาโอนไม่เห็นมันตามโอนมา โอนตอนโอนลงโอนหมดสติโอนขึ้นไปไม่มีใครช่วยโอนเลย
ไม่เห็นใครจะช่วยได้
ไม่มีใครเห็น
ไม่มีใครเห็นไงโอน
ไม่มีใครเห็นว่า
เธอพูดเพิ่มเติมนะหนูไม่ได้ตายเองเขาฆ่าหนูเขาไล่ยิงหนูพอพวกน้าเขาถามว่าใครทำใครทำหนูเขาก็บอกว่าหนูไม่รู้เขาใส่หมวกกันน็อกมันไล่ยิง มันไล่ตีหนูหนูไปบ้านไม่ได้เลยหนูเจ็บขามาก มาเรียกหนูเต็มไปหมดเลยแล้วก็เหมือนกับว่าไม่มีใครช่วยหนูได้เลยประมาณอย่างนี้หนูนอนหนาวทั้งคืนโอ้ญาติๆก็เครียดกันเลยสิครับก็เลยพากันไปที่จุดเกิดเหตุแล้วก็พบว่าเอ้าทำไมจุดเกิดเหตุรถล้มมีรอยกระสุนที่ตรงบริเวณป้ายบอกทางด้วยหรือว่ามาร์คเนี่ยโดนคนร้ายขี่รถเอาปืนไล่ยิงจนรถเสียหลักล้มจนเสียชีวิตจริงถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนที่นายมาร์คใช้ขี่เป็นประจำเป็นทางตรงยาวด้วยไม่น่าจะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการขี่ครับ
น้องพยายามเบียดขึ้นครับผม เบี่ยงขึ้นมาพอตกเสร็จปุ๊บเบี่ยงขึ้นมาแล้วไปเฉียดกับเสาเนี่ยครับ แล้วก็รอยกระสุนปืน เนี่ยมาเจอหลักฐานสำคัญก็คือรอยกระสุนปืนนี่
ซึ่งตรงรอยกระสุนปืนตรงป้ายเนี่ยครับก็เป็นรอยใหม่ด้วยนะครับใหม่พอๆกับป้ายเลยครับคุณผู้ชมครับทำให้ตอนนี้จากคดีอุบัติเหตุรถเสียหลักที่ไม่มีคู่กรณีว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะหลับในทางญาติเริ่มที่จะเปลี่ยนครับเริ่มที่จะสงสัยว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากคู่อริขี่รถไล่ยิงจนรถเสียหลักชนป้ายข้างทางหรือเปล่าญาติก็เลยอยากที่จะรู้ข้อเท็จจริงนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ต่อไปนี้ต้องเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่แล้วละครับว่าจะรับลูกเรื่องนี้ต่อไปอย่างไรและคดีจะไปต่อจนจับตัวคนร้ายได้หรือไม่หรือว่าสุดท้ายแล้วคดีนี้เป็นอย่างไรกันบ้างทั้งหมดของข่าวจริงยิ่งกว่าละครประจำวันนี้ครับ
ครับผมรอติดตามอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะจริงๆแล้วสิ่งที่ญาติเขามีอาการแปลกๆกับคดีนี้มันจะเกี่ยวกันไหม
ใช่ครับ เกี่ยวกันไหมแต่มันก็มีรอยกระสุนอะไรที่ทำให้ทุกคนก็คิดไปได้เยอะเลยแหละครับ
นะฮะ นั่นสิขอบคุณครับพี่ฟิวครับ
ครับ
ผมจั๊ด ธีมะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องวัน 31 จะได้ทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง กับข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ